ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเฮียตี๋คนรักหวยนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เลขตาราง 5 ตัวเฮียตี๋ให้ 298 70 จับวินตามชอบได้เลยนะคะ ตัวเด่นงวดนี้เด่นที่ 2 รองที่ 8 ค่ะ ชุด 2 ตัว 29 87 20 ชุด 3 ตัว 729 209 แนวทางโดยเฮียตี๋คนรักหวยค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นชุดสายด่วนนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้เฮียตี๋ให้เด่นที่ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ ชุด 2 ตัว 29 21 แล้วก็ฉบับนี้จะเป็นเลขธูป 3 ตัวนะคะ เลขธูปตาไข่วัดเจดีย์งวดนี้เฮียตี๋จุดธูปได้ 485 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ